แน่อยากกินใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับกลับมาอยู่ต่อกับ Made in Thailand ยกระดับกระชับสยามนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านกอพาณิชย์ครับต้องบอกเลยนะฮะว่าข้าวเหนียวมะม่วงที่นี่ขึ้นชื่อมากๆใครที่อยากมากินนะครับมีกินตลอดปีทั้งมะม่วงและข้าวเหนียวอร่อยสุดๆมาหน้าไหนมีกินตลอดครับ ผมชิมเผื่อแล้วกันนะฮะพูดมาขนาดนี้แล้วขอชิมแทนผู้ชมก่อนเลยแล้วกันนะครับ ข้าวเหนียวหวานมันหอมอร่อยครับสมแล้วที่เปิดมากว่า แปดสิบ กว่าปีครับคุณผู้ชมครับ แต่พักเรื่องนี้ไว้แป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเคยรู้สึกเบื่อกับการทำงานไหมครับมีผู้ชายคนหนึ่งครับเขาทำงานแบงก์มากว่า ยี่สิบ ปี แล้วเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วไม่ใช่งานที่เขาชอบครับเขาก็เลยหันไปจับพู่กันครับมาเพ้นงานศิลปะบนก้อนหินผู้ชายคนนั้นชื่อพี่เอไตรเทพครับพี่เอเนี่ยนะครับเขามองเห็นก้อนหินก้อนหนึ่งปุ๊บ พี่เอเขารู้เลยครับว่าเขาจะเป็นวาดรูปอะไรส่วนมากเนี่ยพี่เอจะวาดรูปสัตว์นะครับออกแนวสามมิติด้วยน่าสนใจมากๆแล้วก็สวยงามมากๆเดี๋ยวเราไปชมเพ้นศิลปะบนก้อนหินกันเลยดีกว่าครับส่วนผมขอตัวไป ชิมข้าวเหนียวมะม่วงต่อนะครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าก้อนหินธรรมดาธรรมดาครับที่ใช้ตกแต่งจัดสวนหย่อมนะครับจะสามารถนำมาเพ้นลวดลายกลายเป็นงานศิลปะสวยๆแบบนี้ได้ครับซึ่งผลงานที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้เกิดจากฝีมือการสร้างสรรค์ของอดีตพนักงานธนาคารคนนี้แหละครับ
ผมเอไตรเทพศิรินุชครับ
เรื่องราวความน่าทึ่งของการเพ้นก้อนหินเริ่มต้นจากความสนใจส่วนตัวที่ชอบงานศิลปะครับชอบขีดขีดเขียนเขียนมาตั้งแต่เด็กๆครับแต่ไม่มีโอกาสทำอย่างจริงจังจนกระทั่งตัดสินใจนะครับทิ้งงานในธนาคารแล้วก็มาลงมือเพ้นก้อนหินมากว่าห้าปีนะครับจนประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ล่ะครับ
ชอบทางงานศิลปะมาก่อนแล้วครับคราวนี้ ก็ทำมาหลายอย่างเหมือนกันคราวนี้ แต่ว่ามาชอบตรงที่ว่าเป็นงานก้อนหินเพราะรู้สึกว่ามัน ค่อนข้างจะจับต้องได้แล้วก็มันมีมิติ ที่พี่ใช้นะฮะก็จะเป็นหินแม่น้ำถ้าในร้านค้าเนี่ยเขาเขาจะเขาจะบอกว่าเป็นไซส์เบอร์ห้านะฮะไซส์เบอร์ห้าถึงไซส์จัมโบ้นะฮะที่ที่จะใช้ในส่วนนี้นะฮะเป็นหินแม่น้ำสีน้ำตาลนะครับอืมว่าบนก้อนหินนี่มันค่อนข้างจะ ต้องต้องมีการปรับปัญหาเฉพาะหน้าเพราะว่ารูปทรงของก้อนหินเนี่ยมันแต่ละก้อนมันจะไม่เหมือนกันเราก็ต้องมามาคิดแต่ละก้อนเนี่ยมันก็ต้องมามาดีไซน์ไอ้ตัว ท่าทางของของของชิ้นของของตัวที่อยู่ในตัวการ์ตูนที่อยู่ในงานหรือว่าตัวลักษณะถ้าเป็นว่าตัวสัตว์ก็ต้องโพสโพสท่าให้ให้ match กับไอ้ทรงของก้อนหินนะฮะก็อีกอย่างหนึ่ง มันมันมีความนูนเนี่ยพอวาดเสร็จเนี่ยมันมันมันค่อนข้างจะในความรู้สึกว่ามันสัมผัสได้นะฮะมันสัมผัสได้มันมันเหมือนจับต้องได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
รูปภาพที่เพ้นลงบนก้อนหินส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นรูปสัตว์นะครับเพราะว่าทำแล้วรู้สึกสนุกครับที่ได้วาดแล้วก็ได้คิดออกแบบท่าทางให้สัตว์เหล่านั้นครับนำมาอยู่ในก้อนหินให้ได้ครับในรูปร่างที่แตกต่างกันออกไปทำให้งานเพ้นหินแต่ละชิ้นนี่มีเอกลักษณ์สวยงามสมจริงและไม่ซ้ำกันอย่างแน่นอนครับ
ปกติใช้ จากหนังสือเป็นหลักก่อนนะฮะโดย ภาพใหญ่ๆจะดูโครงสร้างตัวงานและประเภทจากหนังสือที่เขาอ้างอิงแล้วก็เราก็จะไปดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมา sketch sketch ในแบบของก้อนหินที่เราเลือกไว้นะฮะอาจจะเป็นตัวอย่างในลักษณะนี้ก็ได้ฮะอันนี้คือคือตัวอย่างล่าสุดนะฮะอันนี้สเก็ตคร่าวๆก่อนดูแล้วมันอาจจะไม่ค่อยลงละเอียดเท่าไหร่แต่ว่าเพราะเดี๋ยวงานจริงๆมันจะไปอยู่ในก้อนหินเราดูเป็น guideline ไว้ก่อนนะ
แล้วยังมีแบบไหนไหมครับที่พี่วาดได้โดยที่แบบไม่ต้องเปิดแบบ
อืมถ้าตอนนี้ก็คงจะต้องเป็นนี่นะฮะเป็น เป็นชะนีนะฮะ <laughs> เพราะว่าจะวาดเยอะมากช่วงหลังๆเนี่ย <laughs> โดยโดยที่ไม่ต้องผ่านขั้นตอนในการในการร่างแบบนะฮะเรา ค่อนข้างจะชำนาญแหละอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะฮะที่ลูกค้าส่งมาให้ดูเพื่อที่ว่าจะเป็นตัวอย่างในการเพ้นท์ให้เขานะฮะเพราะว่าตัวนี้อาจจะเป็นสัตว์ที่เขาชอบหรือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของเขา มันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะดูแบบ เวลาลูกค้าสั่งออเดอร์ฮะนอกจากในหนังสือเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะ เอานกฮูกนะครับเพ้นท์ลงในหินก้อนนี้นะครับอย่างก้อนนี้นะครับก็จะเป็นทรงชะนีที่ว่านั่งได้เลยนะฮะแล้วก็แขนจะอยู่ตรงนี้ฮะส่วนขาเขาเนี่ยจะเป็นนั่งเหมือนชันเข่าขึ้นมาหรือว่าหรือว่าก้อนนี้นะฮะแต่จริงๆต้องใหญ่กว่านี้นิดนึงจะเป็นรูปช้างก็ได้ครับเหมือนกับว่าช้างนั่งนั่งยองๆแล้วก็ส่วนงวงเนี่ยจะมาจะมาอยู่ตรงนี้
ก้อนที่เราจะใช้เป็นนกฮูกในวันนี้ครับเป็นก้อนไหน
ครับพี่กำลังหาอยู่นะฮะต้องกลมๆหัวท้ายไม่เท่ากันทั้งนิดนึงนะฮะพี่คิดว่านี่ฮะก้อนก้อนก้อนนี้นะฮะพอพอจะใกล้เคียงที่สุดนะฮะคิดว่าคิดว่าได้
อ่าได้หินที่ต้องการแล้วทำยังไงต่อครับพี่เอ
พี่ก็ต้องเอาไปล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ เพชรเลยมันจะมีเศษฝุ่นเศษดินนะฮะ แล้วมันจะทำให้สีมันมันจะหลุดแล้วก็สีมันก็จะ โดนไอ้ไอ้พวกฝุ่นอันนี้ไปปนทำให้สีมันมันเพี้ยนไปนะฮะ
หลังจากล้างหินเสร็จแล้วครับขั้นตอนต่อไปก็จะต้องทำการรองพื้นด้วยสีขาวซึ่งสีที่แกเลือกใช้ในการเพ้นหินก็จะเป็นสีอะคริลิกครับซึ่งโดยจะต้องทาให้เต็มเพียงแค่ครึ่งด้านเท่านั้นนะครับส่วนด้านที่เหลือก็ไว้สำหรับโชว์ลายหินนั่นเองครับ หลังจากนั้นก็เริ่มร่างแบบนะครับโดยเริ่มจากส่วนหัวก่อนครับแล้วก็ต่อด้วยส่วนปีกเผลอแป๊บเดียวครับแหมก็เริ่มมีเค้าโครงเป็นรูปนกฮูกแล้วล่ะครับนี่ครับจากนั้นก็ลงรายละเอียดในส่วนอื่นๆลงไปทั้งตาปากแล้วก็ขนเสร็จแล้วนี่ครับแหมก็ไม่รอช้าครับเริ่มลงสีได้เลยล่ะครับ ขั้นตอนที่ยากที่สุดในการเพ้นก้อนหินก็จะอยู่ตรงการลงสีนะครับต้องใช้สมาธิและความตั้งใจเป็นอย่างมากยิ่งโดยเฉพาะสัตว์ที่รายละเอียดมากๆอย่างเช่นนกหรือเสือโคร่งครับที่นอกจากจะต้องวาดให้ดูสมจริงแล้วสีสันที่วาดเสร็จออกมาก็ต้องดูมีมิติอีกด้วยครับหินก้อนหนึ่งนี่ใช้เวลาวาดหนึ่งวันเลยทีเดียวครับโอ้โห ซึ่งก็ดูเหมือนจะง่ายครับแต่มันไม่ง่ายเลยนะครับเนี่ย
เสร็จแล้วนะครับนกฮูกโทนสีเป็นสีทึบนะครับแต่ว่าเราจะต้องแต่งแต้มด้วยสีไฮไลท์เป็นสีเหลืองบางส่วนกับสีส้มนะฮะและที่สำคัญนะครับดวงตานะครับเราต้องให้เป็นประกาย เพื่อความสมจริงนะฮะแล้วก็มีชีวิตของชิ้นงานนะครับ
โอ้โหเสร็จแล้วครับคุณผู้ชมครับนกฮูกตัวน้อยครับบนก้อนหินคุณผู้ชมลองสังเกตรายละเอียดดูครับแหมแล้วก็จะเห็นว่าเขานี่พิถีพิถันในการลงสีลงมิติแสงเงาจริงๆเลยทีเดียวครับซึ่งไม่ใช่แค่เฉพาะนกฮูกนะครับเรียกว่าทุกลายที่แกวาดทั้งสัตว์บกสัตว์น้ำทั้งภาพคนต่างๆแปลงร่างจากก้อนหินแข็งๆทื่อๆนะครับไร้ค่าให้กลายมามีชีวิตชีวาได้อย่างน่าทึ่งแหมสุดยอดไปเลยล่ะครับ
ก็โดยทั่วไปเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบงานศิลปะนะฮะ แต่แต่แต่เท่าที่ทำมาเนี่ยส่วนใหญ่จะ ชาวต่างประเทศจะเยอะจะเยอะกว่าคนไทยคือจริงๆเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราทำเล่นๆเหมือนกับว่าเอาไปวัตถุประสงค์ที่ว่าเข้าคงไปทับกระดาษอย่างนี้แต่จริงๆแล้วช่วงหลังๆเนี่ยซื้อไปเพื่อตั้งโชว์จริงๆเลย
แล้วราคาขายก้อนหนึ่งอะครับ
เออมันจะอยู่อยู่ที่ความยากง่ายนะฮะก็อยู่ในช่วงประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยนะครับ
ก็ถือได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีไม่น้อยเลยนะครับทำในสิ่งที่ตัวเองรักอย่างจริงจังจนประสบความสำเร็จซึ่งทุกวันนี้สามารถวาดได้มากมายหลายแบบและก็ยังคงพัฒนาฝีมือและก็รูปแบบการวาดให้ดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆครับถ้าใครสนใจอยากจะได้หินสวยๆก็ติดต่อที่ทาง Facebook หรืออยากจะขอคำแนะนำสำหรับใครที่อยากจะลองเพ้นหินอันนี้เขาก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ
เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับของกินของอร่อยทั้งสามแพร่งที่ผมพาคุณผู้ชมมา